โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาเจอพี่ที่ช่อง ใครวะช่องใครอะ
กำนัน แป้งสุดสวยสวยที่สุดในประเทศไทยนะคะ
ไอ้ เจ้
เป็นคนขับรถที่แรงที่สุดนะคะ
ก็
<laughs>
นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็สัญญาไปแล้วคลิปที่แล้วว่าจะให้ทั้งสองคนเนี่ยมาออกตัวดูนะครับผมกับเจ้ารถสปายเราไม่ได้ไล่แบบไปเชงไปแบบรถแบบ แบบเอาไปแว้นเต็มระบบไม่ใช่อันนี้มันเป็นรถแบบออกดันโลนะครับแต่แค่ รถสเตอร์หน้าแค่ฟันเดียว นะครับฟันเดียวฟังดีๆนะว่าฟันเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำหนักไอ้เจ้าสปายของเราอ่ะมันเหมาะสำหรับแบบเอาไปขี่ดันโลได้เลยแต่ถ้าน้ำหนักเบามันต้องเพิ่มหน้าไป14นะครับผมก็เจ้าสปายเดี๋ยวให้มันออกดูออกแบบสเตอร์โลโลแบบนี้แหละว่าคันนี้มันจะเป็นยังไงเอ้ยเฮียมึงเล่นเฮีย เอาลองดูมึงเป็นไงรถ คิดว่าไงออกได้ไหม
ได้ลีเลีย
ลีเลียได้ลีเลีย มึงจะไปเลียใครวะ
เฮ้ย
เอาลองดูลองดูมาดูเดี๋ยวมาดูเจ้าสปายออกตัวนะว่ามันจะโหดหรือจะอ่อนหรือจะกากวะสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารายได้นะครับผมนี่เห็นไหมเห็นอะไรไหม789ฟันจีครับผมบอกเลยว่าเจ้าเนี้ยอยู่มานานแล้วนะครับผมไม่มีโกงได้ชัวร์ 100% ฝากถอนโอนไวตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับถ้าโกงนะพี่ตามให้ได้เลยนะครับผมนี่ แอดเข้าไปในไลน์นะครับผม @789 ฟันจีเขามีบริการ True Money Wallet ด้วยนะ ดูรถหลังด้วย ดูรถหลังด้วย เดี๋ยวรอรถก่อนรอรถไปก่อน มาดูกัน นะครับผมเจ้าสปายน้ำหนัก85 โล ปาวาน
เป็นไงบ้าง
นี่นะครับเดี๋ยวค่อยให้ เจ้าเอิร์ธลองดูนะครับดูสปายอ๋ออีก ฟังเสียงเอานะฮะถ้าอยู่ไกลๆฟังเสียงเอานะครับผม โอ้โห เอ้า ว้าวเลยอ่ะ ว้าวเว้ยว้าวเว้ย เฮ้ย
ออกว่าว
เฮ้ยเงี้ยเหรอ เงี้ยเหรอ
อ่ะเซียน
<laughs> เงี้ยเหรอเลยต้องเบา <laughs> นะครับเป็นไงอัตราเร่งดีไหม
ดีพี่ออกเรือจัดออกเร็วจัด
เอ้ยแม่งน้ำหนักเยอะนะน้ำหนักเยอะนะอย่าลืมนะ ลองดูน้ำหนักเบาแล้วก็น้องเขาแบบไม่ค่อยได้จับรถแบบอันนี้ใช่ไหม เจ้าเอิร์ธแบบว่าไม่เคยได้จับรถแบบที่แบบว่าทำแบบเต็มระบบหน่อยนะครับผมได้จับรถแต่แบบว่าเป็นรถตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเรามาลองให้เจ้าเอิร์ธลองดู คิดว่าทำได้ไหมเอาแบบไม่เอาแบบปลอดภัยที่สุดเนอะไม่ต้องเสี่ยงเอาแบบที่เราสามารถคุมได้แล้วไปได้
ได้
เอาแบบแค่นี้ไปก่อน
ได้ ได้นะ
เดี๋ยวอนาคตอาจจะต้องได้ฝึกอะไรอย่างนี้
ครับ
เดี๋ยวลองดูเฮ้ย คือน้องเขาแบบว่าอยาก ขี่รถแบบ อันนี้นะแบบ
แรงๆก็งี้แหละ
รถแรงๆไอ้เหี้ยเอ้ย มึงก็ชมรถตัวเองดีจังวะ นะฮะอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามือใหม่แบบไม่ค่อยได้จับรถ ที่แบบว่าทำเต็มระบบเลย นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกเว็บร้อยอะไรพวกนั้นนะครับไล่คาบูมาแบบไม่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะ ลองดูให้น้องเขาลองจับดู โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยออกตรงจัดเลย ออกโคตรตรงอ่ะทุกคน เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
บิลลี่ยังแพ้อะไป <laughs> บิลลี่ยังแพ้อะครับน้อง
เจอใครวะเนี่ย แต่ เดี๋ยวต้องมีปรับ เทคนิคเล็กๆอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพราะว่าตอนใส่เกียร์น้องเขายังแบบตื้อๆตื้อๆตื้อๆอย่างนี้อยู่ ดูเสียงดูเสียงฟังเสียงเอา หลังน่าจะปัดเลยอะ เฮ้ยแต่กล้าออกเต็มขนาดนี้แม่งไกลแม่งมาได้ว่ะทุกคนตรงๆ เป็นไง
ได้อยู่พี่
มันปัดเหรอ
เอ้ยช่วงเมื่อกี้มันปัดพี่ลื่นลื่น
อ๋อ
อ่าลื่น
ปัด
ลื่นเหรอ
ลื่นลื่น
นิดหน่อย
เฮ้ยแต่รอบแรกนี้ออกตรงอยู่ใช่ไหม คิดว่าออกดีไหมรอบแรกอะ
ได้ ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหมแล้วรถนี่เป็นยังไงแบบอัตราเร่งตอนต้น
ก็แบบดี
ดี
ดีมาก
เลยเหรอ
ถือว่าดีมาก
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าสเตอร์13สเตอร์หน้า13คือถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเป็นเหมือนคล้ายๆสเตอร์แว้นได้เลย นะครับผม น้ำหนักเท่าไหร่เรา
36ครับ
36เห็ดเป็ดกินอะไรเป็นอาหารวะ <laughs> เฮ้ยน้ำหนัก36อุ้ยถ้าสองคนบวกกันยังไม่เท่าพี่เลยถ้าสองคนบวกกันจะได้72เท่าไอ้ภูเท่าน้ำหนักไอ้ภูมึงตัดต่อเลยถ้าน้องสองคน โอ้น้องต้อง3คนถึงจะเท่าน้ำหนักพวกพี่ได้อะ
ๆน้องต้องสี่คน
น้องต้อง3คนอะ
สี่คน
โอ้โหกูไม่ใช่เลยหนักขนาดนั้น <laughs> ก็หอมปากหอมคอเนาะแบบว่าดูเป็นแบบว่าเพื่อความสนุกสนานแค่นั้นเองเราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยแม่งจะเอาเป็นเอาตายนะครับผมไม่ได้แบบจะได้ไปแข่งกับใครเพราะว่ารถ
แต่อนาคตไม่แน่นะน้องเขาสำหรับน้องเขา
เอ้ ยใช่เหรออนาคตนี่เป็นยังไง
ไม่รู้
เอ้ย <laughs> นะครับก็ ค่อยฝึกฝนกันไปนะครับก็เดี๋ยวถ้าน้องเขาว่างก็อาจจะได้มาออกกล้องใช่ไหม
ครับผม
เอ้ย จะได้มาออกกล้องว่ะ <laughs> น้องเขาก็ชอบนะครับน้องเขาไม่ได้แบบว่าความฝันไม่ได้แบบเป็นนักแข่งคือความฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์ นะครับผม
ไม่อันตรายสำหรับน้องเลยไม่ต้องได้เสี่ยงอะไรเงี้ย
ใช่แต่น้องเขาชอบในรถซิ่งด้วยนะครับแต่แม่งออกดีชิบหายเลยแบบ เฮ้ยจับแบบไม่กี่ครั้งเนาะจับท้ายคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมนี่ @789FunG นะครับผมมีบริการ True Money Wallet ฝากถอนโอนไวตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมไปเดี๋ยวไปสมัครกันครับผม กี่ครั้งได้วะ2 ครั้งได้ไหม
สองครั้งมีรอบก่อนกับรอบนี้
แค่2 ครั้ง ครั้งนั้นแม่งก็จับไม่กี่รอบเองเนาะ
มันตอนนั้นแคบๆเองนิดเดียวเอง
ครั้งนั้นเนี่ยแบบเอาง่ายๆแค่เอาถ้าต่อเกียร์ตรงๆแบบนี้ก็ครั้งแรกอันนี้คือครั้งแรกเลยของน้องเขา นะครับผมโอ้โห
ตอนต้นก็แบบติดมือไหม
ติดมือเลยใช่ไหม
ตอนนั้นรถก็ดีก็อย่างเงี้ย
เอ้ยรถก็ดีก็อย่างเงี้ย
คนทำรถหน้าตาดี
คนทำรถหน้าตาดีไงเอ้ยเป็นไง
<laughs>
ครับผมก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้กับเจ้าบอลวะปาวานได้2คลิปเลยนะครับก็อนาคตไม่แน่อาจจะ ทำอะไรต่อไปนั้นก็โปรดติดตามชมกันไว้ให้ดีก็ถ้าเจอที่ไหนก็เสิร์ฟที่นั่น
โอ้
นะครับผมแต่ขอแบบ
เวทเท่ากัน
เอ้ยเท่ากัน ไอ้เหี้ยแม่งขิงจัด นะครับผมก็ถ้าเจอที่ไหนก็เสิร์ฟที่นั่นได้เลยนะครับบริการรับเสิร์ฟถึงที่เย้เช่ <laughs> ไหวเปล่า
ไหว
ไหวเปล่า
ไหว
ถ้าน้องๆเขาจะมาเสิร์ฟไหวเปล่า
เดี๋ยวดิต้องเวทั
ร บไม่เกินลูกกี่มิล
57พอ
นะ
57พอ
เอ้ยมึง57เลยแสดงว่าลูกคันนี้ 57
54 ครับ54
<laughs> แต่รับแบบถึง57เลยเหรอ เย้เค ขิงจัดอะครับน้องๆโคตรขิงอะเอ้ยมันรับแบกถึง57เลยว่ะทุกคน
เก็บขิงไปง้อเมีย
ไม่มีเมียครับโสด
<laughs> นะครับผมโอเคก็ไว้ติดตามชมกันต่อไปนะก็สนุกสนานกันไปนะครับโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย